ไปครับพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าคือเก่าครับ หาเบิ่งหน่อไม้ครับ ไปครับผม ตามลุ้นนำกันเด้อครับ ว่าสิหมานบ่ ว่าสิได้บ่ครับผม ตามครับ โอ้ หน่อนี่ยาวครับผม มุดเข้าไป พุ้น อีกหน่อหนึ่งครับผม อยู่ข้างในพุ้น หาอยู่หากินคือเก่าครับมื้อนี้ ว่างเว้นจากการงาน หาหน่อไม้คือเก่า ไป
สิขึ้นไปเบิ่งทางเทิง
งามอยู่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม หักเอาเลยครับ อีกหน่อหนึ่งครับ งามๆ ครับ
เคยเนาะยายแก้วนะ นอนจมดาว นี่ เออ นี่เนาะ ที่ได้นอนกัน
ทีมงานโหดเด้อครับมื้อนี้
มานำทีมงานมื้อนี้
มากับทีมงานวันนี้ ทีมงานโหด อีกสองหน่องามๆ ครับผม หน่องามๆครับผม ติดตามเบิ่งยาวๆด้วยครับผมคลิปนี้ นี่ครับ
นี่ราคามันสิบ่ทันหมู่
เอาครับผมเก็บใส่ถุงก่อน มีสองหนอครับผม นี่อีกหนอหนึ่ง
ตัวนั้นเก็บใส่ถุงเลย
อย่าเอาไปหลายคักเด้อเบรกกลับเด้อ
เนาะ มากเลย เฮ้ยเจ๊เฮ้ยเจ๊เฮ้ยเจ๊ ข้างนอกจรอนเตอ
โจเตอมันเอา
ออกหลายตัวข้างต้นสิ คือเทียมาเอาตัวข้างต้นมันมา
ไปครับผมหาต่อครับ
เอาอยู่ติลุงบอลจะเอาอยู่ติ
เอาอย่าง
เอาอย่าง
โอ้มา
เอาอยู่
เออกัดเอาก็เอาไปเอาไปยังบอกเราจะไปทางไหม
ทางใด
ไปเลิกกันกับเจ้าแล้ว
เอาสับมันออกมา
แล้วลุงบอลเนาะ เออ แต่เราโมให้
งามอยู่ครับผม
ยังมาถึง หน้ามันตาถึงเนาะ
นี่อีกสองหนอครับ
ทางไหนสิมันแก้วเครื่องมือปรุงคอ
บ่ถือฝนบ่มันคือเป็นไง
เนี่ยขึ้นไม่ได้ไง
โอ้แถวนี้สับง่ายอยู่ครับผม มื้อนี้เอาเสียมง่ายมาเด้อครับผม
เอายังเลิงไม่เลิงบางเรายังจกจกจกเหรอ
หาทางลงบ่ได้บ่
งามๆครับ
มันคือ ทำไมยังเคยเห็นหน่อไม้เขาก็มากเปล่ามากเขาเคยมากแล้วเคยไปแล้ว
เก็บไว้น้ำกันก่อนครับ นี่ครับผม
มาละ
ตัวนั้นตัวนั้น
ไปบังตะเนาะ
แถวนี้เขาเจ้าเขามาหักเอาไปเบิดแล้วครับ อีกนอนหนึ่งครับ
โอกระโบด ตึงครั้ง รุนารุใน
งามๆครับผม ไปครับผม หาต่อครับ ห้อยเขาเอาไปก่อนแล้วครับผมเขาเจ้าเขามาตัดเอาไปก่อนแล้ว
เอาไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ ติดทางนะ
เพิ่งครับ ห้อยเขาเคลียร์ห้อยเขาตัดเอา
แจ็คเอา
เงินกระเทศเบสซี
ฮะ
เออเนี่ยมันขึ้นเตะกิโดนเจ๊กนะ
จะนำไปมุนเวีย ไหนวะ
เอามันเตะทำไมนี่ดูที่มันตกมันเตะเบะเฮ้ยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนหมดเยอะนี่กัน
อ้าวสับข้างนอกนี่ก่อน
มันเดินมันคุยกันเลยเขา
นะโอ้งามอยู่ครับนอนนี่
สวยไหมยายเออหักเอาเลยนั่นน่ะยาวๆนั่นน่ะสองสามหน่อนั่นน่ะ
ไม่มีใครเอาอะ
จะไม่ได้เดินไป ฮะ
งามครับ นอนนี่ก็งามครับผม เดี๋ยวหักเอาก่อนครับ
ตาบอกเพชรดอง
โอเคครับ วางไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนครับ
ไปไหน ไม่ได้กันเต้ มันอยู่กระเป๋าโม
หักลงมา โยนลงมา
มันอยู่ฝั่งโน้นเลย
เออ ก็ว่าแต่มัน
นี่อีกหน่อหนึ่งครับ หักเอา
นะ ยายเคยบ่
พุ่นครับ หน่อใหญ่
เห็นนี่บ่ เดี๋ยว
พุ่น หน่อเทิงครับ หน่อใหญ่ พุ่นครับ หน่อนี่ครับ ออกจนลอยเบิดครับผม หน่อนี่หน่อใหญ่เนาะครับผม เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่ครับผม มด มดเต็มอยู่ครับ งามอยู่ครับนี่ ครับผม นี่ยอดหนึ่งครับ หักเอาก่อน นี่ครับผม สองยอด นี่อีกยอดหนึ่งครับ พี่ครับผม เดี๋ยวเข้าไปทางพุ่น โอ้ หน่อนี่งามครับผม เบิ่งครับ เดี๋ยวหักเอาก่อนครับ
มันตายลอยอยู่ นุ้ย ยายเนี่ยนะลอยครบมือนุ้ยอยู่บ้านเต็มเลย
นี่แก้ว นี่หน่อหนึ่ง
โอ้ย นี่ของค่อย
นี่อีกสองหน่อ
นี่มันเยอะไปกระทั่ง
เหลือแต่อันลอยแล้วครับผม เดี๋ยวหักเอาก่อนครับผม นี่ครับ พุ่นครับ โอ้
ลอยเบิดแล้ว เอาอันลอยไปเขา
สงสัยเขาเจ้าบ่เอาอันลอยเด้ เขาสับเอาแต่หน่องามๆ ไป ลอยก็เอาครับผม เอาไปเผา ไปครับผม หาต่อ
อร่อย กันให้ยุ่งของ
งามครับ งามครับ งามงามหน่อนี่ โอ้ กอนี่ออกหลายครับผม สามสี่หน่อครับ
อู้ละอู้ละพัง นี่คือที่ใดมันจะอยู่ จ้ะ ที่ใดอยู่เลย
นี่หน่อหนึ่งครับผม เดี๋ยวหักเอาครับ
เอาอร่อย มันน้อยนะ เพิ่น
น้อยๆ มันบ่ขึ้นบ่ตัว น้อยมันบ่มีบ่ เออ นั่นน่ะ ดินมันแตกตัว นี่บ่
นี่นั่นแหละ แต่ว่ามันสิใหญ่บ่
พุ่นครับ จะหน่องามๆ
อ่ะ นี่ นี่ งาม น้อยๆ นี่เด้อ นี่ มันโดนน้อยๆ นี่ นี่กันเด้อ นั่งก่อน
กอนี่ออกหลายอยู่ครับผม โอ้ หลายครับตัวนี้ กอนี่
นี่ขึ้นไปได้อีกแล้ว
นู่นน่ะลูกกำเฮียน แต่ว่าเฮียนเลยมาเท่าไหร่ โอ้ย อะไร
ไอ้ไกลนี่เลยจ้ะ
อ๋อ งามครับ
เฮ็ดจังได๋ มันเลยแหนออกค่ะ แต่ก่อนเขาก็ได้เอาอย่างสีเด้อ
บ่ เอาตัดโค มา เปิด เปิดก่อน
มันคิดมือต้องหมออยู่ แต่ก่อนเขาเอาไปยังไง
เอานอนก่อน
มีจักหนอกอนี่
หน่อเดียว
หนอเดียว
เขาเอาไปเบิดแล้วเนาะ
เรื่องฮอนโกนู
ไหน
โกนูน่ะเหรอ
ดินทรายมันกบบ่
ดินมันแตกจังซี่แหละ ดินทรายมันกบมันก็แตกจังซี่ เบิ่ง สองนอน นอน
สองหนองามๆ ครับพี่น้อง ตามลุ้น ตามเบิ่งนำกันยาวๆ เด้อครับ ครับ ดินทรายมันกบอยู่ งามๆ ครับ
คือทำทง
กับตาขโมยนางยายดาว โมนางยายดาวจื้อเตดาวเอา ลี่อยู่นะ
หมานอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งแต่ละคน ถือว่าออกหลายอยู่ครับๆ
อันนี้นี่งาม
นี่ตะนองามๆ ครับผม พูนทางพูนครับ เออ
งามๆ คนหาก็งาม
ปาดติโท อักเอาผู้เดียวตัวนี้ งามๆ ครับมื้อนี้ มีแต่คนได้หลายๆ มันๆ อยู่ครับ ไปครับผม กลับบ้านกันครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผม ไปครับผม มื้อนี้ก็พอส่ำนี้แล้วนะครับ เดินทางกลับบ้านครับผม เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ถ้าไปเบิ่งอยู่บ้านเด้อครับ ว่าสิได้หลายส่ำใด ว่าหมานส่ำใดครับผม ติดตามเบิ่งครับผม ไปครับ